สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดครม.ลงมติแล้วช่วย 3,000 นาน 3 เดือน เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 64 จากคณะรัฐมนตรี หรือครม.มีมติวันที่ 5 ตุลาคม 64 ที่ผ่านมา เห็นชอบหลักการโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME จ่ายเงินเยียวยาจำนวน 3,000 บาทต่อหัว ของจำนวนลูกจ้างไม่เกิน 200 คน เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการในการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงาน ตลอดจนสร้างความแข็งแรงให้แก่ธุรกิจเป็นเวลานาน 3 เดือน ตามมติของสบสทั้งนี้มอบหมายให้กระทรวงแรงงานประสานกระทรวงการคลัง เพื่อพิจารณาแนวทางยกเว้นภาษีและเงินได้นิติบุคคล ให้กับผู้ประกอบการในส่วนของรายได้จากเงินอุดหนุนดังกล่าว กระทรวงแรงงานจะทำรายละเอียดข้อเสนอต่อคณะกรรมการการกรองการใช้จ่ายเงินกู้พิจารณาก่อนเสนอครม.พิจารณาให้ความเห็นชอบ คุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการเยียวยานายจ้าง 1 เป็นนายจ้างภาคเอกชนที่อยู่ในระบบประกันสังคม มีการจ้างงานลูกจ้างสัญชาติไทยไม่เกิน 200 คน 2 ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในเดือนตุลาคม 2564 และรับเงินอุดหนุนในเดือนที่ 1 ถึง 3 ตั้งแต่พฤศจิกายน 2564 ถึงมกราคม 2564 เงื่อนไขการจ่ายเงินอุดหนุน 1 รัฐจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อส่งเสริมและรักษาการจ้างงานแก่นายจ้าง ให้ลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวนไม่เกิน 200 คนในอัตรา 3,000 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน 2 เงินอุดหนุนคำนวณตามยอดการจ้างจริงทุกเดือน โดยพิจารณาจากจำนวนลูกจ้างที่นำส่งเงินสมทบประกันสังคม 3 นายจ้างจะต้องรักษาการจ้างงานไม่ต่ำกว่า95%ในระหว่างเริ่มโครงการ โดยหากต่ำกว่า95%จะไม่รับเงินอุดหนุนในเดือนนั้น ในกรณีนายจ้างมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น จะได้รับเงินอุดหนุนเพิ่มเติมตามจำนวนการจ้างงานจริง ไม่เกิน5%ของจำนวนลูกจ้างสัญชาติไทยณวันเริ่มโครงการท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ